นะครับ เรียกชื่อเล่นว่ายุทธก็ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอนิดหนึ่งนะครับ โอเค สักครู่นะครับ ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับ วันนี้ทาง Veeam Thailand นะครับ ยินดีมากเลยนะครับ ก็จะมาให้ ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Data Protection Trend นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นี้รวมถึงอนาคตด้วยนะครับ ซึ่งข้อมูลวันนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับกับผู้ฟังทุกท่านในการรักษาปกป้องข้อมูลมองถึง เทรนด์ของปัญหาที่เกิดขึ้นในองค์กรของเราว่าเอ๊ะ ผู้ใช้งานทั่วโลกนะครับ มีการปกป้องข้อมูลยังไงนะครับ และมีผลกระทบอะไรกับองค์กรของเขาบ้าง อะไรเป็นสาเหตุส่วนใหญ่เป็นปัจจัยส่วนใหญ่นะครับ ที่เข้ามามีผลกระทบนะครับกับองค์กร และมองถึงมุมไหนว่าอ่าเรา concern ในเรื่องของการปกป้องข้อมูลนะครับ โอเค เรามาพูดถึงในมุมมองของอ่าก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องของการปกป้องข้อมูลเนี่ย เรามาดูเรื่องของ workload ของเราก่อนดีกว่าว่าทุกวันนี้ องค์กรทั่วโลกส่วนใหญ่เนี่ย เทรนด์ของการใช้งาน workload ตาม footprint ต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ทาง Veeam เนี่ยได้มีการ research นะครับ มาเป็นระยะเวลาประมาณ สาม ปีแล้วนะครับ ก็จะชี้แนวทางให้เห็นว่าทุกวันนี้นะครับจากรูปเนี่ยเราจะเห็นว่าลักษณะของการใช้งาน Infrastructure ใน Data Center ของเราทุกวันนี้นะครับในองค์กรต่างๆนะครับทั่วโลกเนี่ยเราจะเห็นเทรนด์นะครับ ถ้าเป็นแท่งสีออกเขียวๆอยู่มุมซ้ายนะครับ จะเป็นตั้งแต่อันนี้จะทำการสำรวจมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับไล่มาเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ ถ้าเป็นสีเทาก็ ยี่สิบสาม นะครับ และเขียวขวาสุดคือ ยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งแต่ละ แท่งนะครับเป็นปีที่สำรวจแล้วก็จะจัดแบ่งกลุ่มกันนะครับ ซึ่งจากรูปเนี่ยเราจะเห็นว่ากลุ่มซ้ายสุดเนี่ยเป็นในเรื่องของการใช้งาน workload บน physical server ของเราจะเห็นว่า เทรนด์การใช้งานของบน physical server เนี่ย ถ้าไล่มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยโอเค ระดับของการใช้งานก็ยังมีสูงอยู่พอสมควรนะครับ อยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอไล่มาจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้นะครับ จะเห็นว่าลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ และนะครับคาดการณ์กันว่านะครับ คาดการณ์กันว่าในปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ภายในปีนี้นะครับ ปีหน้านะครับ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ คาดการณ์ว่าก็จะทรงๆนะครับ ในเรื่องของการใช้งาน workload นะครับที่อยู่บน Physical Server เราจะเห็นว่าลูกค้านะครับก็ยังคงนะ ต้องบอกว่าก็ยังคงใช้งาน workload ที่อยู่บน Physical Server เพราะอะไรครับ เพราะว่ายังมีงานบางประเภทนะครับที่มีความจำเป็นนะครับที่มีความจำเป็นที่จะต้อง consume resource นะครับ มากพอสมควรในการใช้งานบน Infrastructure ที่เป็น Physical Server นะครับกลุ่มที่สองนะครับจะเห็นว่าเป็นกลุ่มกลุ่มของ Virtual Machine นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้จริงๆก็ต้องบอกว่า ได้รับความนิยมมานานมากแล้วร่วม สิบ สิบ ปีนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ มีการใช้งาน virtualization กันมาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งเราเชื่อว่าเราก็ยังยังคงมีการใช้งาน workload แบบนี้ ต่อไปเรื่อย ๆ ในองค์กรของเรานะครับ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ของการใช้งาน workload นะครับที่อยู่บน virtual machine ของเราที่อยู่ใน data center เนี่ย ก็ยังคงนะครับยังคงทรงๆ และมีการใช้งานอยู่นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างแรกก็คือ เหตุผลก็คือเราอาจจะยังคงต้องการเก็บข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูลหรือเก็บ Data ของเราเนี่ยไว้ใน Data Center ของเรานะครับ เราจะเห็นว่าสอง portion นะครับสองอันแรกเนี่ยจะมีการเก็บรักษา Data เนี่ยของเราไว้ใน local data center ของตัวเองนะครับ ในกลุ่มที่ สาม เราจะเห็นว่าอ่าโห ตัวเลขสัดส่วนเนี่ยมัน มันเปลี่ยนไปเลย จะเห็นว่า สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งในกลุ่มที่ สามเนี่ยเป็นกลุ่มในเรื่องของ Hyperscale หรือพวก Service Based Provider ก็คือกลุ่มในพวกของกลุ่ม Cloud นะครับ เราจะเห็นว่าเทรนด์ทุกวันนี้นะครับ ลูกค้าทั่วโลกเนี่ย หันมาใช้เรื่องของ Cloud Computing กันเยอะขึ้นนะครับ เราจะเห็นสัดส่วนของการใช้งานว่า ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจะเห็นว่าโอเคยังยังไม่ปริมาณยังไม่สูงนะครับ แต่พอเกิดโควิดขึ้นมาปุ๊บนะครับ เราจะเห็นเนาะเราเกิดโควิดมาก็ตั้งแต่ ปี สองพันยี่สิบ แหละนะครับ พอมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ เพราะเพราะอะไร พอเกิดโควิดนะครับ หมายความว่าผู้คนก็ไม่ได้ออกจากบ้าน สิ่งที่ใช้งานเกิดขึ้นก็คือในเรื่องของการทำงานที่ต้องอยู่แบบ Home Isolate นะครับ อยู่บ้านใครบ้านมัน เพราะฉะนั้นเราต้องการเทคโนโลยีมาตอบโจทย์มากขึ้น และอะไรล่ะที่spin พวก workload พวกนี้ได้เร็วได้รวดเร็ว ตาม resource ตามที่เราต้องการก็คือกลุ่มในพวกของกลุ่ม cloud เพราะเราจะเห็นเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า กลุ่มนี้จะได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่าสัดส่วน นะครับในปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสูงขึ้นมากพอสมควรนะครับ และในปีนี้ก็ยังสูงขึ้นไปอีก และคาดการณ์กันนะครับว่า ในปีปีหน้า ปี สองพันยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ เนี่ย ก็ยังมีสัดส่วนในการใช้งานนะครับ เป็นครึ่งต่อครึ่ง เราจะเห็นว่าสัดส่วนของกลุ่มที่เป็นใน local data center ของเราเนี่ย จะเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่ง นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะอยู่ใน on premise นะครับ อยู่หรืออยู่ใน data center ของเรา และอีกกลุ่มหนึ่งที่กลุ่มที่เป็นกลุ่ม cloud computing เนี่ย ก็จะเป็นสัดส่วนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เราจะเห็นว่าเทรนด์ของการใช้งานของ workload ขององค์กรทั่วโลกตอนนี้ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับอ่า นะครับ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์นะครับ average นะครับ การใช้งานอยู่นะครับ ซึ่ง ถ้าพูดถึงในเรื่องของ ผลกระทบล่ะ คราวนี้ในเมื่อเรามีการใช้งาน workload นะครับ เราจะเห็นว่า เดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฮาร์ดแวร์เนี่ยมีประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับ แต่ ปัจจัยอะไรล่ะ คราวนี้เราเรามาในดูในเรื่องผลกระทบนะครับ กับ ฮาร์ดแวร์กับ workload ของเราบ้างนะครับว่า อะไรที่มาเป็นปัจจัยมีผลกระทบนะครับทำให้ workload ของเราเนี่ย หยุดชะงักหรือหยุดการใช้งานนะครับ อันนี้เป็นผลสำรวจมานะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากกลุ่มสำรวจ สามพันสามร้อยยี่สิบแปด องค์กรทั่วโลกนะครับ เราจะเห็นว่า อองค์กรส่วนใหญ่เนี่ย จะเทนะครับว่า เรื่องของ Cyber Security Event เนี่ย หรือ หรือการปกป้องข้อมูล กับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของ Security เนี่ย มีผลกระทบมากที่สุดนะครับ เราจะเห็นว่าสัดส่วนนะครับ ผู้สำรวจเนี่ยให้ความสำคัญว่ามันมีผลกระทบมากที่สุดกับทำให้ workload ของเขาเนี่ยมีปัญหา ซึ่งอาจจะรวมถึงการโดนพวก malware หรือพวก ransomware นะครับ สัดส่วนต่อมาที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการเกิด accident นะครับ หรือเรื่องของ data corrupt นะครับ เราจะเห็นว่า อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่า เทคโนโลยีทุกวันนี้มีความทันสมัยมากขึ้นเซิร์ฟเวอร์มีการพัฒนา ซี พี ยู Memory หรือ Hard Disk อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มี มีความทันสมัยมากขึ้นนะครับ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แต่ก็จะหลีกเลี่ยงที่จะเจอสาเหตุ พวกนี้ไม่ได้นะครับ ในเรื่องของ Data Corrupt หรือนะครับอาจจะเกิดเรื่องของ Infrastructure มีปัญหานะครับ เพราะว่าพอเรื่องของการใช้งานฮาร์ดแวร์มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วครับว่าที่จะเจอในเรื่องของชิ้นส่วนมีปัญหาหรือชิ้นส่วนเสียไปนะครับ แล้วก็สัดส่วนถัดๆลงมาก็จะเป็นในเรื่องของพวกซอฟต์แวร์เซิร์ฟเวอร์มีปัญหา โอ เอส มีปัญหานะครับ เราจะเห็นว่า ลูกค้าเนี่ย ให้ความสำคัญกับเรื่องของ Cyber Security มากๆนะครับ เราจะเห็นว่า เอ๊ะ แล้ว คราวนี้ ถ้าลูกค้าเนี่ยเจอผลกระทบ กับเรื่องของ Cyber Security แล้ว เขาจะปกป้องข้อมูลของเขายังไงในเมื่อ เอ๊ะ ผมจะโดนองค์กรผมจะโดนพวก ransomware จะโดน malware ไหมนะครับ สิ่งพวกนี้จริงๆ ผมเชื่อว่า ในองค์กรของลูกค้าเนี่ยจริงๆ ก็มีในเรื่องของการป้องกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Network Security นะครับ การทำ Security ทุกๆ Layer นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไล่ตั้งแต่ Network นะครับ Security เกี่ยวกับพวก Firewall นะครับ ยันมาจนถึงฮาร์ดแวร์นะครับ จริงๆ ผมเชื่อว่าองค์กรต่างๆเนี่ยก็มีการ ป้องกันในส่วนเนี้ยไว้พอสมควรแล้วนะครับ แต่ ก็อาจจะไม่รอดพ้นนะครับ อาจจะมีโอกาสที่จะหลุดรอดนะครับ เข้ามาทำผลกระทบนะครับทำให้ Data ของเรามีปัญหาอาจจะโดน encrypt หรือโดน ransomware นะครับ และก็มีหลาย ๆ องค์กรเนี่ยก็ประสบปัญหากับสาเหตุแบบนี้เยอะพอสมควรทั่วโลกนะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูกันว่าเรามาดูกันต่อว่า เอ๊ะ แล้ว พอเกิดผลกระทบพวกนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่องค์กรเนี่ยกำลังมองเห็นถ้า เออ ถ้ามัน down ไป สมมุติโดนผลกระทบ กับอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นโดน ransomware อ่าฮาร์ดแวร์เสีย Data corrupt นะครับ ในเรื่องของความเป็นจริงแล้วเนี่ย ในเรื่องของ reality gap เนี่ยนะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่าอันนี้เป็นผลสำรวจนะครับ จาก องค์กรทั่วโลกนะครับ ด้วยจำนวนเท่าเดิมคือ สามพัน กว่า สามพัน กว่าองค์กรเนี่ย เราจะเห็นว่า ในเรื่องของ อาร์ ที โอ และ อาร์ พี โอ นะครับ ในเรื่องของ อาร์ ที โอ อาร์ ที โอ ก็คืออ่า recovery นะครับ time objective นะครับ หรือ recovery point objective นะครับ ในเรื่องของการ recovery time นะครับ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นตัวเลขนะครับว่า สีฟ้าๆตัวแรกนะครับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เห็นด้วยนะครับว่า เอ่อ ต้องบอกว่าพออย่างเงี้ยมันจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็ ก็มองว่า เก้าในสิบแล้วกันนะครับ ของ ของลูกค้าเนี่ยนะครับ มองว่า เขาไม่สามารถที่จะ recovery workload นะครับ หรือ แอปพลิเคชันเนี่ย ขึ้นมาใช้งานนะครับ เพื่อตอบโจทย์ เอส แอล เอ นะครับ ให้กับองค์กรได้ทันท่วงทีนะครับ อันเนี้ยเป็นผลสำรวจจาก ทั่วโลกนะครับ องค์กรทั่วโลกนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ องค์กรส่วนใหญ่เห็นด้วยเลยว่าเขาไม่มั่นใจเลยว่าเขาจะ recovery เอ่อ workload พวกนี้กลับมาทันเพื่อตอบตอบสนองตอบโจทย์ของ เอส แอล เอ หรือ policy ขององค์กรได้ทันนะครับ รวมถึงนะครับในเรื่องของ recovery point นะครับ ก็จะเห็นว่าสัดส่วนเนี่ยพอๆกันเลยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง ปัจจัยพวกนี้นะครับ ผมเชื่อว่ามันจะมีอีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อมูลที่มันเติบโต พอข้อมูลที่มันโตมากขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนครับ ในเรื่องของการที่เราจะตั้ง policy ของการสำรองข้อมูลนะครับ เรื่องของ recovery point ความถี่ในการสำรองข้อมูล นะครับ รวมถึง เอส แอล เอ ขององค์กรเนี่ย ก็อาจจะทำให้ ไอ ที นะครับ Operation เนี่ยก็ ก็เห็นด้วยเลยว่า อาจจะ recovery data หรือหรือ recovery application กลับขึ้นมาให้องค์กรใช้งาน ไม่ทันหรือไม่ตอบโจทย์ในในเรื่องของธุรกิจนะครับ คราวนี้ แล้ว พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยเอ๊ะเริ่มเริ่มเริ่มไม่มั่นใจแล้วเนี่ย คราวนี้เขาเริ่มมองหาอะไรครับ ลูกค้าโดยส่วนใหญ่นะครับกำลังคิดว่า เอ๊ะถ้าอย่างเงี้ยในองค์กรเกิดสาเหตุขึ้นแบบเนี้ย สิ่งที่เขา concern นะครับ ต้องการนะครับในเรื่องของ ซอฟต์แวร์ที่เป็น Data Protection ให้กับ ใน Data Center ของตัวเอง เพื่อปกป้อง Workload ของตัวเองเนี่ย สิ่งที่เขา concern มาก ๆ เลยก็คือในเรื่องของ Improve ในเรื่องของ อาร์ พี โอ และ อาร์ ที โอ เพื่อตอบโจทย์ เอส แอล เอ เราจะเห็นว่าตัวเลขอันนี้นะครับ ลูกค้าเนี่ยให้ความสำคัญมาก ๆ นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันตอบสนองในเรื่องของธุรกิจ ลองคิดดูครับว่าถ้าระบบ down ลงไป นะครับ เอาเป็นว่าถ้าองค์กรใหญ่ ๆ นะครับ ระบบ down ลงไปและเสียหายลงไป มันมีมูลค่าของธุรกิจครับ เอาขึ้นมาไม่ทัน มีความเสียหายกับองค์กร มันไม่ใช่แค่ตัวเลขแค่ร้อยสองร้อยบาทแน่นอนครับ มันอาจจะเป็นหลักล้านหลักสิบล้านหรือหลักร้อยล้านนะครับซึ่งซึ่งเป็นผลเสียกับธุรกิจแน่ๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ เขาอยากได้เรื่องของความมั่นใจครับว่าไอ้สิ่งที่ เขาได้มันเนี่ยในเรื่องของซอฟต์แวร์ Data Protection เนี่ยต้องมั่นใจได้ว่าเฮ้ยเราสำรองข้อมูลไปแล้วเนี่ย มัน success จริงๆนะ มันได้ตามที่เราต้องการนะครับ มัน backup ได้ตามที่เราต้องการจริงๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของสัดส่วนต่อมาก็เป็นในเรื่องของเรื่องของการลงทุนนะครับ ในเรื่องของการ อ่า capital expense หรือ operation expense นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ financial และมองในเรื่องของการลงทุนนะครับ improve ในเรื่องของ อาร์ โอ ไอ หรือ ที ซี โอ นะครับ สัดส่วนต่อมานะครับ ถัดลงมาก็เป็นในเรื่องของ การใช้งานในลักษณะที่เป็น workload ที่เป็นลักษณะของเรื่องของการ hybrid นะครับ อาจจะมีการโยกย้าย workload นะครับ เพราะว่าอะไรองค์กรเดี๋ยวนี้ก็มีการใช้งานในลักษณะที่เป็น hybrid cloud แล้ว ถ้าเราจำรูปแรกได้เราจะเห็นได้ว่า องค์กรทั่วไปจะมีในลักษณะของการ mix workload หรือ mix หรือการใช้งาน workload ที่เป็นลักษณะของ hybrid ไม่ว่าจะเป็นบน physical server บน virtualization หรือแม้กระทั่งบน cloud คราวนี้สิ่งที่เขาต้องการคือเออในเมื่อ workload ผม มีกระจายอยู่หลากหลาย environment เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการคือหาซอฟต์แวร์อะไรก็ได้ครับ มาตอบโจทย์ในเรื่องของการ protection data ได้หลาย ๆ workload นะครับ ตามที่เขาต้องการนะครับ ส่วนข้างล่างที่เหลือก็น่าจะเป็นในเรื่องของการทำฟีเจอร์ต่างๆ แหละนะครับ ลดเรื่องของความ complex ในการใช้งานในเรื่องของการ operation นะครับ ในเรื่องของเอา Data มา reuse อะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือเป็นในเรื่องของการใช้งานเป็นแบบ consolidate นะครับ ใช้แบบเครื่องมือเดียวเนี่ยสามารถบริหารจัดการในเรื่องของการทำการสำรองข้อมูลเนี่ยได้ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของของฟีเจอร์ อันนี้ก็จะให้ความสำคัญลดหลั่นกันมานะครับ จะเห็นว่าองค์กรทั่วไปเนี่ยมองเห็นในเรื่องของการตอบโจทย์ธุรกิจก่อนนะครับ ในเรื่องของความมั่นใจนะครับในการใช้งาน ในเรื่องของ financial นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของพวกฟีเจอร์ต่างๆ ในการใช้งานของกลุ่มที่เป็น data protection นะครับ คราวนี้ พอพูดถึงในเรื่องของ data protection เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะพูดถึงกฎ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ถ้าเป็น Veeam นะครับ ในสิ่งที่ Veeam provide ให้ Veeam จะเพิ่มคำว่า หนึ่ง และ ศูนย์ เพิ่มเข้ามา อันเนี้ยผมเชื่อว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะรู้จักกฎนี้กันดีอยู่แล้วกฎ สาม สอง หนึ่ง ซึ่งเป็นกฎที่กลุ่มทำ Data Protection เนี่ยรู้จักกันดีนะครับ สาม ก็คือในเรื่องของการที่เราต้องปกป้องข้อมูลเนี่ยให้แยกออกเป็น สาม Copy นะครับ สาม Copy เพื่ออะไรครับ Copy แรกนะครับ เก็บข้อมูลไว้บน workload ของเรานะครับ เป็น production หลัก Copy ที่ สอง เราบอกว่าเราอาจจะเก็บไว้ในถัง backup อาจจะเป็น local data center ก็ได้นะครับ Copy ที่ สาม นะครับ เราอาจจะ backup ออกไปเก็บไว้ที่ ดี อาร์ หรือเก็บไว้ที่ Tape Library ก็ได้นะครับ ถ้าบางองค์กรอาจจะยังมีใช้งานเทปอยู่นะครับ เราอาจจะแบ่งเป็น สาม Copy นะครับ เพื่อ best practice ในการใช้งาน และตัวที่ สอง ก็คือเก็บไว้ สอง different media นะครับ media แรกเราบอกว่าอ่าอย่างที่ผมบอกไปว่าอาจจะเก็บไว้ในถัง backup ใน local data center อีกที่เราอาจจะเก็บไว้ที่เทป หรือเราบอกว่าเราอาจจะเก็บไว้ที่คลาวด์ก็ได้นะครับหนึ่งก็คือตอบโจทย์ในเรื่องของ offsite backup นะครับ ในกรณีเผื่อเผื่อนะครับว่าเราอาจจะเก็บไว้บนคลาวด์ก็ได้ อาจจะเก็บไว้ที่ไซต์สำรองของเราก็ได้ เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งเกิด Data Center ของเรามีปัญหาไปนะครับ เกิดอุทกภัยไฟไหม้ whatever อะไรก็แล้วแต่ นะครับ อย่างน้อยเรายังเหลืออีกหนึ่งตัวสุดหนึ่งนะครับสาม สอง หนึ่ง หนึ่งตัวแรกเนี่ย เรายังสามารถเอาข้อมูลตรงนั้นนะครับมา recovery กลับมาใช้งานได้นะครับ ส่วน หนึ่ง ศูนย์ สอง ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นในเรื่องของมีอีกหนึ่งเนี่ยเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของการป้องกันพวก ransomware นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่ Veeam เล็งเห็นเนี่ยก็เพื่ออะไรครับ เพราะว่าเวลาพวกผู้ไม่หวังดีละกัน มาปล่อยพวก ransomware ใส่เราใส่องค์กรเราเนี่ย สิ่งที่เขาโจมตีเดี๋ยวนี้เขาไม่โจมตีพวก workload หลักแหละ สิ่งที่เขาโจมตีก่อนเลย เขาจะมองหาก่อนว่าในองค์กรเนี้ยมี backup หรือเปล่า ถ้าคุณมีปุ๊บ ถ้าเขาทราบนะครับ เขารู้ เขาก็จะเข้าไปโจมตีที่ backup server ก่อน ไปโจมตี backup data ของเรา เพื่อให้เราไม่สามารถที่จะ recovery data เนี่ยกลับมาใช้งานได้ แล้วเขาค่อยไปโจมตีพวก workload หลักๆ นั่นหมายความว่าพอคุณไม่มี backup แล้ว คุณก็ไม่สามารถ recovery data ออกมาได้ นั่นหมายความว่าพอองค์กรโดนแบบนี้เข้า หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับว่าหนึ่งคือคุณจะต้องจ่ายตังค์ให้กับผู้ไม่หวังดีนะครับ ที่มาปล่อย ransomware ใส่เรา หรือเราจะยอมให้ Data ของลูกค้าที่มีความสำคัญที่สุดเนี่ยหายไป ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็คงไม่สามารถอยู่แล้ว ถูกไหมครับ เราอาจจะต้องโอเค ยอมจ่ายไปเพื่อแลกกับ Data ที่ถูกล็อกนะครับ ซึ่งจ่ายไปก็ไม่รู้ว่าเขาจะคืน key ให้เราหรือเปล่า หรือว่าจะปลดล็อกให้เราหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งตัวหนึ่งตัวที่สองเนี่ยเราทำให้ backup ของเราเนี่ยปลอดภัยนะครับ เป็นลักษณะที่เป็น air gap หรือพูดง่ายๆคือคุณผู้ไม่หวังดีเนี่ยปล่อย ransomware ใส่เราไม่ได้ ใส่ตัว backup data ของเราไม่ได้ หรือทำในลักษณะของ immutable ก็ได้ ป้องกันไม่ให้ใครมาเขียน Data ใส่ตัว backup data ของเรานะครับ และศูนย์ตัวสุดท้ายก็คือจำได้ไหมครับว่าลูกค้าต้องการความมั่นใจในการ backup ที่มัน success นะครับ เพราะฉะนั้นศูนย์ตัวสุดท้ายเนี่ย เวลาถ้าใครเคยใช้งานซอฟต์แวร์ backup เราจะเห็นว่าถ้าเรา backup success เนี่ย มันจะตี recur อ่า return code ออกมาเป็นศูนย์นั่นหมายความว่าลูกค้าเนี่ยต้องการซอฟต์แวร์นะครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่า เฮ้ย เรา recovery กลับมาใช้งานได้จริง มีการ verify ก่อนว่า เออ ที่เรา backup ไปเนี่ย แล้วเราสามารถ recovery กลับมาแล้วใช้งานได้จริง ๆ นะครับ อ่า อันนี้เป็นจบเป็นกฎนะครับ สาม สอง หนึ่ง และ หนึ่ง ศูนย์ ที่เพิ่มเติมขึ้นมา เพื่อตอบโจทย์ในการป้องกันนะครับ อ่า Data Workload นะครับของ Business เพื่อให้ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยจากอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในเรื่องของ Accident ในเรื่องของการโดนโจมตีจาก Ransomware อะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็น best practice นะครับสำหรับการใช้งานนะครับในเรื่องของ Data Protection นะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ และองค์กรทั่วไปก็มองหานะครับ ซอฟต์แวร์ที่มาตอบโจทย์นะครับในเรื่องของ Enterprise Backup นะครับ เพราะว่าองค์กรทั่วไปก็เป็น Enterprise อยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เขาต้องการคือ เอ้า ในเมื่อผมมีการใช้งานที่อยู่บนคลาวด์คุณต้องสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการ Backup พวก Infra as a Service หรือ Software as a Service ที่ในองค์กรเนี่ยมีใช้งานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หรือนะครับ สามารถที่จะสำรองข้อมูลพวก Mission Critical Application อย่างเช่นพวก Oracle หรือ เอส เอ พี หรือแอปพลิเคชันอะไรก็แล้วแต่ที่มีความ Critical นะครับ จะเห็นว่าสัดส่วนเนี่ยจะให้ความสำคัญกับ Cloud และตัว Critical Application นะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ให้ความสำคัญนะครับมากที่สุดนะครับนะครับ ในเรื่องของ Modern Data Protection นะครับ ซึ่งองค์กรเนี่ยก็กำลังมองหาสิ่งที่เข้ามาตอบโจทย์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาตอบเรื่องของความสามารถในการใช้งานนะครับ อย่างน้อยนะครับ ซอฟต์แวร์เนี่ยต้องมีความสามารถทำในเรื่องของ disaster recovery นะครับ disaster recovery ผมเชื่อว่าซอฟต์แวร์หลาย ๆ ตัวนะครับ สามารถทำได้อยู่แล้ว แต่ก็ต้องมีความสามารถทำงานผ่านในลักษณะที่เป็น Cloud Service ได้ด้วย อย่างเช่น ดี อาร์ as a Service เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าบางทีลูกค้าเนี่ยโอเค อาจจะมีsite หลัก run workload ที่ใช้งานอยู่แล้ว แต่ก็โอ้ถ้าจะไปลงทุนสร้างตึกขึ้นมาใหม่ อาจจะแบบมีบริษัทเดียวนะครับ ไม่มีตึกอาจจะต้องไปเช่าถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเขากำลังมองหาในเรื่องของแค่ในเรื่องของ OPEX เรื่องของแค่แค่ลงทุน ไม่อยากซื้อของและไม่อยากใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆ ต้องลงทุนเซิร์ฟเวอร์ storage นะครับ ต้องหาพื้นที่มาวางหา rack เสียค่าไฟนู่นนี่นั่นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องการหา solution ทำในเรื่องของ ดี อาร์ as a Service นะครับ ให้กับ workload นะครับขององค์กรนะครับ ในส่วนถัดมานะครับ มีในเรื่องของการ protect นะครับ ในเรื่องของ Infra as a Service และ Software as a Service นะครับ ที่เป็น standard นะครับ ครอบคลุมคือถึงเรื่องของพวกมีอ่าเรื่องของ security นะครับ เพราะอะไร อย่างที่ผมเรียนไปนะว่า Software Backup เนี่ย ผู้ไม่หวังดีเนี่ย จ้องจะโจมตีแล้วเป็นลำดับแรก ๆ เพราะฉะนั้น เราจะปกป้องแต่ข้อมูลของคนอื่น ก็ใช่เรื่องถ้าตัวเองไม่มีความปลอดภัยถูกไหมครับ เราก็ต้องทำตัวเองให้ปลอดภัย ก่อน นะครับ เราจะถึงจะสามารถไปปกป้องข้อมูลของคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นซอฟต์แวร์ที่ดีต้องมี Security ที่แข็งแกร่งนะครับ ปกป้อง Backup Data ของเราเก็บเอาไว้อย่างปลอดภัย นะครับ แล้วก็ ส่วนลำดับถัดมาก็เป็นในเรื่องของสามารถใช้งานผ่านพวก System Management หรือ เอ พี ไอ รองรับถึงในพวก Cloud Provider ไม่ว่าจะเป็น Amazon เอ ดับเบิลยู เอส หรือพวก Azure หรือ Google Cloud นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนที่ ลูกค้านะครับกว่า สามพัน รายเนี่ยให้แบบ ให้ผลสำรวจกลับมานะครับว่าเขามองเล็งเห็นถึงในเรื่องนี้เป็นความสำคัญลำดับต้นๆนะครับ ซึ่ง ถ้ามองกลับไปที่ Veeam นะครับ Veeam มีแพลตฟอร์มนะครับซึ่งรองรับนะครับ กับ โจทย์นะครับที่ ลูกค้าทั่วโลกเนี่ยกำลัง concern อยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ สำรองข้อมูลที่เป็นพวก Virtualize บน Cloud นะครับหรือพวก Software as a Service นะครับที่เป็นพวก โอ สามหกห้า นะครับหรือพวก Salesforce นะครับ ในกลุ่มของ Virtualize นะครับ เราก็สามารถ Backup ในเรื่องของพวก vSphere Hyper-V Nutanix เอช วี หรือรวมถึง Red Hat Virtualization ที่เป็นพวก Open Source ในกลุ่มของ Cloud เอ ดับเบิลยู เอส Azure Google Cloud นะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันแน่นอนว่าลูกค้าต้องการปกป้อง Mission นะครับ Critical Application อย่างพวก Oracle Database Microsoft เอส คิว แอล นะครับ เอ เอ พี HANA หรือ เอ พี for Oracle ก็แล้วแต่ นะครับรวมถึง พวก Unstructured Data ที่เราใช้งานแชร์ไฟล์อยู่ในองค์กร ไม่ว่าจะเป็น Data ที่อยู่ในถัง Storage ที่อยู่บน เอ็น เอ เอส นะครับหรือแชร์ไฟล์ออกมานะครับก็แล้วแต่ หรือในกลุ่มของพวก Physical Server นะครับเราก็รองรับในเรื่องของการทำการ Backup นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Windows Server Linux นะครับ Mac โอ เอส หรือแม้กระทั่งพวก Unix System ไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็กซ์ นะครับหรือ Oracle Solaris นะครับ ถ้าพูดในถึงกลุ่มที่เป็น Cloud บ้างนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เราจะเห็นจากรูปเนาะว่าเราสามารถทำในเรื่องของ Cloud Mobility นะครับเราสามารถที่จะ Backup นะครับ จาก Virtualization นะครับ แล้วก็ Convert นะครับไปขึ้น เอ ดับเบิลยู เอส ก็ได้ นะครับหรือเราบอกว่าเรา Backup จากพวก Physical Server เนี่ยนะครับ ไป restore เป็น V M นะครับ ขึ้นไปยังบน cloud ก็ได้ หรือพวก Cloud Service Provider ก็ได้นะครับ หรือเราบอกว่าเรา backup จากบน cloud นะครับ แล้วก็สามารถมา restore เป็นกลุ่มในพวกของ virtualization ก็ได้ นี่เป็นในเรื่องของ Cloud Mobility ซึ่ง Veeam เนี่ยมีความสามารถในการ convert infrastructure พวกนี้ให้อัตโนมัติ เพราะฉะนั้นอยากให้ลูกค้ามั่นใจว่าการใช้งานซอฟต์แวร์ Data Protection ของ Veeam นะครับ Veeam สาม Veeam ไม่ใช่แค่สามารถที่จะ Backup อย่างเดียวหรือ Restore อย่างเดียว แต่ Veeam มีความสามารถในการที่จะทำในเรื่องของการ convert data นะครับ ให้กับ workload ของเรานะครับ ซึ่ง Veeam เนี่ยอยู่ในกลุ่มผู้นำของในเรื่องของการทำ Data Protection เนี่ยมา ห้า ปีติดต่อกันแล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมคิดว่าข้อมูลนะครับที่แชร์ออกไปนะครับ information ที่แชร์ออกไปเนี่ยหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับหลาย ๆ องค์กรที่กำลังใช้งานซอฟต์แวร์ Data Protection และอยากให้มองย้อนกลับไปในองค์กรของเราครับว่า ตอนนี้ในองค์กรของเรามี workload อะไร มี business ยังไงนะครับ มี infrastructure ยังไงที่เราจะต้องปกป้องนะครับ ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และปลอดภัยจากเรื่องของ ransomware นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาฟังในงานของสัมมนาครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ